สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำบุญตักบาตรปีใหม่ 2567 นะครับ ที่ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 นะครับ บรรยากาศในการทำบุญตักบาตรจะเป็นยังไงเชิญท่านผู้ชมตามมาดูด้วยกันเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชุมชน คลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่บริเวณเขาจัดงานนะครับ พอเดินมาถึงบริเวณงานเราก็ทักทายเลขากรแล้วก็คณะกรรมการชุมชนที่นี่นะครับ วันนี้ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 ก็จัดกิจกรรมตักบาตรแล้วก็เลี้ยงพระเพลภายในชุมชนนะครับ การที่จะจัดกิจกรรมตักบาตรและทำบุญ เลี้ยงพระภายในชุมชนได้ก็ต้องมีคณะกรรมการชุมชนที่เข้มแข็งนะครับถึงจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาได้ครับ ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พร้อมที่จะบิณฑบาตกับพี่น้องประชาชน คลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 เลยนะครับ ก็จะมีอดีตเลขากรเลขานายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ คอยประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน รับทราบขั้นตอนในการปฏิบัติในการตักบาตรทำบุญเลี้ยงพระในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญตักบาตรก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ปกติก็ทุกปีก็จะเยอะกว่านี้ครับก็เนื่องจากว่าช่วงปีใหม่ก็คงมีพี่น้องประชาชน ในชุมชนเดินทางกลับต่างจังหวัดบ้างนะครับก็เลยเหลือน้อยในวันนี้นะครับ การทำบุญตักบาตรในวันนี้ก็เป็นการสะสมบุญในแต่ละวันนะครับ การสะสมบุญก็เป็นเหตุนำความสุขมาให้นะครับทำให้จิตใจแจ่มใส เพื่อให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ผลบุญที่เราทำวันนี้ก็จะเกื้อหนุนสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองในอนาคต สิ่งของต่างๆที่พี่น้องในชุมชนได้ใส่บาตรในวันนี้ ทางคณะกรรมการชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 และพระคุณเจ้าที่มาบิณฑบาตวันนี้ ก็จะได้ส่งมอบต่อให้กับน้องๆนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 1 จังหวัดนครปฐมนะครับ การที่คณะกรรมการชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 ได้นำสิ่งของที่พี่น้องใส่บาตรในวันนี้ มอบให้กับน้องๆนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 1 จังหวัดนครปฐมในวันนี้ ถือเป็นสิ่งที่ดีที่ชุมชนต่างๆ ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ วันนี้ที่ได้มาเห็นบรรยากาศพี่น้องในชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 ใส่บาตรวันนี้ก็เห็นแล้วก็น่าชื่นใจครับ พี่น้องประชาชนในชุมชนก็ มีความสุขกันครับ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงก็มีหลายชุมชนครับที่คณะกรรมการชุมชนเข้มแข็งนะครับ ก็มีจัดกิจกรรมทำบุญใส่บาตรและก็จัดกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญก็มีหลายชุมชนนะครับ คณะกรรมการชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ หลังจากจัดกิจกรรม ทำบุญใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่เสร็จนะครับ ต่อจากนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันที่ 13 มกราคมนี้อีกนะครับ ก็จะเหนื่อยอีกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี หลายๆชุมชนนะครับ ที่กำลังเตรียมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติอยู่นะครับ การจัดกิจกรรมแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศความรักความสามัคคี ในคณะกรรมการชุมชนและก็พี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศการใส่บาตรของพี่น้องชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 แบบยาวๆที่หนึ่งนะครับ หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาทำพิธีการทางสงฆ์ อยู่บริเวณ ลานกิจกรรมและสนามเด็กเล่นของ ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 9 ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็บิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเดินเข้ามาบริเวณงาน เพื่อจะทำพิธีการต่างๆ และพิธีการทางสงฆ์ต่อไปครับ ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็เดินทางมาถึงบริเวณงานเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเลขากรก็จะทำพิธีการทางสงฆ์ต่อไปนะครับ
พอผมจะเชิญประธานขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยเสร็จแล้วนะครับ ประธานก็จะถอยเข้าที่สักพักหนึ่งผมก็จะเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงขึ้น เพื่อให้ประธานมาเปิดกลวย แล้วก็ทำความเคารพพร้อมกัน เสร็จแล้วเราถึงจะเริ่มพิธีการ 2567 นะครับก็พี่น้องเราก็มาปีนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าหลังปีใหม่ ทำให้พี่น้องเรานะครับ บางท่านก็อาจจะกลับบ้าน หรือว่า หลายๆท่านก็อาจจะเหน็ดเหนื่อย ในส่วนที่จะ มาร่วมงาน ชาติกระทรวงศึกษาธิการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจประนมมือพร้อมๆกันครับเรียนเชิญครับ ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ อาราธนาศีลและรับศีลไปพร้อมๆกัน สาธุมายังพันเตเวโสเวโสรัตนทายทุติยมปีสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีพุทธังสระนังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีธัมมังสระนังคัจฉามิโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง สาธุ
ตุเยปุคลาอันตสตังปัสสันทาจตาลิเอตานิยุคานิโห
ติเตธา
ยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัม
ลา
ติสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัน
ติโหตุเย
สุปโยตามนัสสาพันเหนะเนกามิโน
ธรรมสาสนัง
อิเตปะ สังเกรัตนังปณิตัง พยาปัตตาจะเนภยาโสกปัตตา โหตุสัพเพปิปานิโน
ตาวตา
จะ
ปัจเจกานัง
ยังพลังอรหันตานัง
ทีฆ
ทังคันตามิสัพพโส อิติปิโสภะคะวา
หังสัมมาสัม
ภะคะวาติสวากขาโต โอสันเตติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
ตานิปุริสยุคานิอัตถ
ปุริสโภ ทานาติธรรมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ธรรมานิมาลาติเตธรรมปิโยจิตตา โลลัง
กมาลากมากัปปะชยากังปันติสุทันจวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมารา
กิริกัจวลัง
ติมันทภูตัง
ยาวา
กิจากรรมสเนวสุทารุณันตัง
ตัง
กวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิโอทินตะขัน ธรรมติหัน รุลันตาตมโนชิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุชยมัง
คะ
นันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมา สระเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัน
ตวานิโม
สุขังอธิกมัยยนโรสปัญโยหาจารุณิโกนาโทหิตายะสัพ
ปตานิ
โต ปารมีสัพพะปะโต นังอัคค ปะโต โมทติสุนัขตัง สุปภาตังสุโหนติตังสุขโนสุโมโหโต ธัมมาอิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุ
ครับหลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะถวายภัตตาหารเพลให้แด่พระสงฆ์นะครับ
ก็ ขณะนี้พระคุณเจ้าก็ทำพิธีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้ ทาง ญาติโยมนะครับได้เตรียมในเรื่องของภัตตาหารสำหรับพระคุณเจ้านะครับ ต้องประเคนได้ไหมจ๊ะ ประเคน ประเคนทั้งโต๊ะเลยก็ได้เนาะ โต๊ะถ้าไม่ประเคนท่านก็จะมองหน้าผมนะไม่ได้มองหน้าพวกท่านเนาะ
เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา1จังหวัดนครปฐมค่ะ ถ้าทุกท่านยังไม่รู้จักนะคะ เราอยู่ใกล้ๆกันนี่เองค่ะ เป็นหน่วยงานราชการค่ะที่ดูแล
ครับตอนนี้ท่านเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิง ท่านวิสารใจซื่อ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ท่านเลขานั่งพักหน่อยสักพักนะครับ ก่อนจะเชิญท่านเลขาไปกล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณงานสักนิดนึงนะครับ
เลขานายกนะครับเป็นตัวแทนท่านนายกได้กล่าวขอบคุณพี่น้องกล่าวต้อนรับพี่น้องด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่กรณ์นะครับอดีตเลขารุ่น9เนี่ยจัดกิจกรรมอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็จะเชิญผมมาทุกครั้งและก็เชิญคณะผู้บริหารมาทุกครั้งนะครับ หรือมาทุกงานเลยถ้าเป็นเวลาว่างก็จะมาตลอดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่ง นะครับในวาระ วิถีขึ้นปีใหม่นะครับอีกปีดีอีกปีหนึ่งที่เป็นดีปีที่ดีนะครับ ทุกคนก็
ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีการมอบสิ่งของที่พี่น้องในชุมชนได้ใส่บาตรมาให้กับ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต1จังหวัดนครปฐมนะครับ
เรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการผมจะให้นะครับท่านคณะกรรมการเนี่ยของทั้งหมดนะครับมอบให้ไปทางโน้นทั้งหมดนี้ คณะกรรมการชุมชนได้มอบให้แก่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาหนึ่ง รับมอบโดยคุณรองเนตรชนกหรือรองแฟนนะครับขอให้พี่น้องเราทั้งหมดอนุโมทนาสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอบ
ต่อไปก็ถวายปัจจัยและสังฆทานแด่พระสงฆ์นะครับ
เป็นความแปลก็คือสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ในปีที่แล้วในปีนี้ในปัจจุบันที่เรามาอยู่ในที่นี้แปลว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วแต่ว่าเราจะกล่าวให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปก็โดยการเปล่งภาษา เป็นภาษาบาลีเอา
สาตรัง เอวเมวะโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังฆปัง จันโทปนารโสยธามณิโชติ ราโสยธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
ภาโรโค
ต่อจากนี้ไปพระคุณเจ้าก็จะพรมน้ำมนต์ให้กับญาติโยมที่อยู่บริเวณงานนะครับ
ทิยาโม สักยานังนันติวัฒโนเอวัง วิชโยโหหิชยาสุชยา เกสีเสปทวิโปคะเล เกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัง สุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโน จะสุเยทังธรรมจาริสุปทา ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา นิกตวานลพันตเตปทาคิหันตานันจะเตเตนะลา ทันทามิ
ทางพระควันตังอภิวาเทมิ สวา กาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภคว วัดสนอพระคุณเจ้า
ครับตอนนี้พิธีการทางสงฆ์ก็เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็จะได้เดินทางกลับวัดแล้วนะครับ
คณะกรรมการชุมชน และตัวผมเอง ได้รับความเมตตา ได้รับความกรุณา จากพระอาจารย์มหาวี จากพระอาจารย์พระครูประหลัดวุฒิพงศ์ นะครับไม่ผ่องเฮง สาธุ ขอให้ทุกท่านสาธุ ทุกท่านจะเดินทางกลับแล้วนะครับขอบคุณด้วยใจจริงนะครับพี่น้องเราก็บอกว่าเวลาสั้นดังน้ำค้างที่พรั่งพรม เวลาสั้น
นี่ก็คือสิ่งของที่พี่น้องได้ใส่บาตรมา1คันรถนะครับ ก็มอบให้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาที่1จังหวัดนครปฐมไปนะครับ
อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนิดนึง
หลังจากเสร็จพิธีการต่างๆแล้วนะครับ ก็พี่น้องในชุมชนก็มานั่งทานข้าวร่วมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ
เอาแม่ครัวเดินมา
ผมเองก็ได้รับเกียรติได้นั่งทานข้าวร่วมกับท่านเลขานายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ ก็กับข้าววันนี้อร่อยมากครับ ก็แม่ครัวที่ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น9นี่ก็ทำกับข้าวอร่อยครับ หลังจากทานข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ต้องไปบอกลาเจ้าภาพก่อนนะครับ คณะกรรมการ ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น9ก่อนนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ การทำบุญตักบาตรที่ชุมชนคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น9เห็นแล้วก็น่าชื่นใจกับคณะกรรมการชุมชนเขาด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ